Furby Family สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fleurby Family
ค่ะ วันนี้เฟอร์บี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ Tops นะคะ ข้างๆ Tops เฟอร์บี้ก็เลยจะมาหาซื้อขนมที่ Tops มามาให้หนึ่งชิ้น โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคนะห้ามเกินนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าซื้อทุกวันเลยลูกอะไปเลือกดู อยากได้อะไรดูไป
อันนี้อันพวกนี้หอยใหญ่ๆหนูไม่ค่อยกิน
เอาไหมล่ะ เอาหอยใหญ่ๆไหมล่ะ เอาเลไหมล่ะ ฮะหือเอาอะไรคะอืม
เฮ้ยทำไมเหมือนหนูเห็นอันคู่กันเลยอะ
อันคู่กันคืออะไรคะ
ก็คืออันนี้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ดูอันนี้สิคะ
อุ้ย เหมือนกันเลยอะทำไมมันเหมือนกันเลยคะ
ไม่รู้อะค่ะ
อืม หนูจะเอาอันนั้นเหรอ
ไม่เอาค่ะ
เปวไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาค่ะ
โอเค หนูเดินดูก่อนเหรอ หนูดูก่อน หนูอยากได้อะไรคะ
จิบ
อ้าว จะเอาอะไรไหนเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ ช่องขนมมีตรงไหนอีกอะเดิน เดินไปค่ะ เดินไปสิ เอาน้ำไหมเอาน้ำดีกว่าไหมเอาอะไรอะเฟอร์บี้อยากได้อะไร
อยากได้อะไรก็
ขนมเอาหนึ่งชิ้นพอนะ เอา potato ไหมมันฝรั่งไหมคะ
หนึ่ง
เอาไหมเอาแจ็คไหม
ไม่เอาค่ะแล้วเราไปดูช่องนี้อีก
ไปดูช่องนี้อีก <laughs> กลับมาดูช่องนี้อีก
ก็ลงไปดูข้างล่าง
จิตใจก็จะว้าวุ่นอยู่กับช็อกโกแลตนะคะ เฟอร์บี้นั่งลงทำไมคะ
นั่งลงหาของ
เฟอร์บี้ปวดอื้อเหรอลูก
ไม่รู้ค่ะ
อืม เฟอร์บี้เป็นเจ้าประจำที่เลือกนานมาก ๆ เลยนะคะ เอามัชเมโล่ไหม อะไร
รถโคล่า
เคยกินหรือยัง
ไม่เคย
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เออ โอเค กี่บาทคะ กี่บาท
หกบาทค่ะ
อุ้ยมามาดีใจจังเลย วันนี้จะได้จ่ายเงินแค่หกบาท เป็นครั้งแรกเลยที่เฟอร์บี้เลือกขนมแบบว่า ย่อมเยาวมาก ๆ เลยอ่ะ โอเค ได้แล้วหนึ่งอย่างใช่ไหม
บอกมาให้หนูหนึ่งอย่าง
ก็หนึ่งอย่างไงลูก ก็ตกลงกันแล้วไงว่าหนึ่งอย่างหนูเลือกอันนี้เราก็คือ ก็คือต้องเอาอันนี้ไงคะ
ใช่จ้ะ อะไรอะ
ไม่แต่แล้วตาหนูมองอะไรอะคะ
มันคืออะไร
อันไหนคะ อันไหน
อ๋อ เทสโต้ห่อยักษ์
เทโต้มันคือเทโต้ที่บ้านก็มีหรือเปล่าคะ
มี
ใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ ใช่เหรอหมดแล้วเหรอลูก
หมดแล้วค่ะ
เฮ้ยมีอยู่ แต่มันคนละรสใช่ไหม
อันนั้นของพี่มุก
ของพี่มุกก็กินได้ค่ะ พี่มุกโอ้ไม่ได้กลับมากินแล้วลูก พี่มุกกว่าพี่มุกจะกลับมาก็หมดอายุแล้วอืมอุ้ยเฟอร์บี้เฟอร์บี้ดูแก้วสิคะ แก้วสวยไหมแก้วกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมีของให้มีของให้แลกด้วยอ่ะ มีของพรีเมียมให้แลกเต็มเลยอ่ะ
มีนี่ด้วยค่ะของ
อ๋อ มีแก้วกาแฟ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแลกกันดีกว่าไหม
Happy วันวัน
ฮะเขาเอาคะแนนอะไรแลกหึอุ้ย
ไม่รู้อะค่ะ
ทำของร่วงเหรอ ไปจ่ายเงินกันเลยไหมไปไปจ่ายเงินกันเลย อุ้ยนี่เฟอร์บี้ตรงนี้ก็มีขนมนะคะ นี่ไข่อะไรไข่ปีศาจเหรอ ไข่ปีศาจเหรอ
ใช่ค่ะเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรดึงๆก็ไม่รู้
ดึงดึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาดีกว่า เอาหกบาทดีกว่า มาม่าอุตส่าห์ดีใจแล้วนะ ว่าหนูเลือกอันหกบาท
อันนี้ตั้งยี่สิบ
จ่ายเงินเลยเนาะ
จากเงินเลยค่ะ
จ่ายเงินเลย โอเค <laughs> นี่ อ่ะ อ่ะ อ่ะหกบาท นี่ขอมาให้สิบบาท <laughs> มีค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สามศูนย์ค่ะ นี่นะคะ วันนี้เฟอร์บี้ก็ไม่เกินงบนะคะ น่ารักมากหยิบหกบาทนะคะ <laughs> โอเค มา
เอาไหมอีกห้าบาท
โอ อุ้ยเหลือมาจากโรงเรียนห้าบาทเหรอคะ
ใช่ก็
เออวันนี้นะคะ
ซื้อไอติม
เฟอร์บี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Furby Family ด้วยนะคะ